นี่ครับ วันนี้มาสวนเงาะนะครับ พามาดูนะครับ เงาะ มีคำถามว่า ทำไมพ่นยาจะได้กินไหมก็อยู่เนี่ยครับ ก็ได้กินอยู่นะครับ ปีนี้ เงาะ
เก็บได้เก็บเลย
นี่ครับ แต่ลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่ แต่เพราะว่าเราไม่ได้พ่นยาหรือว่าใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ
พ่อ เดี๋ยวพวกจะห้อยแล้วพ่อเก็บนะ
นี่นะครับ
พวกเดี๋ยวกูห้อยมึงเก็บไหม
ปีนี้ก็คือเป็น
กูจะห้อยกิ่งเนี่ยเร็วรับรองพวกล่างแน่นอน
ปีที่ 4 ปีที่ 5 เนี่ยครับ ที่เราหลังจากที่เราปลูกเงาะ
บีมานี่บี
แล้วก็ยังไม่เคยมีการ พ่นยาใดๆ ตั้งแต่ปลูกนะครับ
พ่อกิ่งต้นนี้น่าจะเก็บไว้ก่อนเนาะ
โดยส่วนมากเนี่ย เราจะ
กูรู้แล้ว
ตัดหญ้าแล้วก็ถมทับไว้ใต้ต้นนะครับ ในช่วง ฤดูร้อนก็จะไม่ค่อยได้ ตัดนะครับผม เดี๋ยวเราจะกัดให้ดูนะครับ กัดให้ดูเลย
จะขายรู้แล้วเนี่ย
นี่ครับ เราจะ กิน
จำชื่อ
ยอมปลอดสารแล้วก็ ก็หวานอยู่นะครับ หวาน
ตั้งราคานี้ได้หมดหรอ
ยังไม่เคย
ใครจะมาซื้อของ
พ่นยา
ที่แก
ยังไม่เคยพ่นยานะครับตัวเนี้ย
ไม่ใช่เขาก็พูดเราอยู่ไหน
นี่ฮะลักษณะของมัน
ห้อยสิ
นะครับ
เอาไม่ถึงเนี่ย
กัดให้ดูตัดต้นเลยฮะ อร่อย
นี่เอาจากมือแล้วก็มีดกับมือ
นี่ครับ อันนี้จะเป็นพวก มันดกเกินไป แล้วมันเนี่ยครับ ลูกมันยังไม่ค่อยโต แต่เราก็ยังยืนยันว่า
ป๊อกแต่หลวม
ไม่พ่นยาก็ยังได้กินอยู่นะครับ ในทุกๆปี แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่เราจะเจอก็คือ พวก แมลงพวกนี้มากิน ก็ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ถึงแม้จะเป็นปัญหาอย่าง แต่ก็ ถือว่ารับได้ เป็นพวกกระรอก พวกอีบึงพวกนี้ครับ พวกค้างคาวพวกนี้ แต่ว่า หลังจาก เนื่องจากว่าคือ เราไม่ได้พ่นยา แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย พวกแมลงพวกนี้จะไม่ค่อยมี จะเป็นพวกแมง แมงก็คือพวกกระรอก หนูอะไรพวกนี้ เป็นสัดส่วนใหญ่ ซึ่งมันก็ กินได้ไม่เยอะ แต่เราคือ สามารถเก็บกินได้ ไม่ต้อง รอ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ประหยัดต้นทุนในการเกษตร ก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ อย่าง ลูกนี้ก็โดน น่าจะเป็นพวกหนูกิน แล้วก็ นะครับ หลังจากปลูกมาก็สิ่งที่เราต้องขยันทำก็คือ ตัดหญ้า ตัดหญ้า แล้วก็ถมไว้ ไม่ต้องพ่นยาไม่ต้องให้น้ำ ให้มันเป็นไปตามฤดูกาลของมัน ไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับเนื่องจากว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยเนี่ย มันจะล่อแมลงมาแล้วเราก็ต้องพ่นยาไล่แมลงอีกทีนึง แต่ของเราคือที่เราทดลองมาตั้งแต่ปลูกมาคือเราไม่มีการใส่ปุ๋ยไม่มีการพ่นยา ทีนี้ ก็ไม่มีแมลง นะครับผม เราก็ได้กิน แล้วก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ แทบจะเป็นศูนย์เลยหลังจากทำการปลูกก็แค่มาตัดหญ้าให้
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับก็ confirm นะครับว่า ปลูกเงาะไม่พ่นยาไม่ใส่ปุ๋ยก็ได้กิน ครับผม นี่ครับ เงาะเชียงรายนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตามรับชม แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆการติดตามแล้วก็การคอมเมนต์ หวังว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับผม ก็ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆคนนะครับในช่องของ Baan Yu Doi นะครับผม นี่ขอลาครับ